น้อย
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเบิดสมองสบาย
มาทำมากิน
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง
เข้ามาแล้วเอาตัวเป็นไพ่เด้ลูก
เมนูของเราก็ปี้งหมูตำหมกแตงส้มเห็ด
จะเกลือบ่วงมาอันเดียว
เอา ว่าขอถ้าเจ้าบ่สดน้ำเอาคนเดียวแล้ว เนาะเว้ย ไปให้โต
มา
เอ้ยย่านนั่นแหละขายบ้านผม
อืม
กินกินกิน กินยังกะ
ไม่เอาอื่นก็
นี่เด้นี่ปิ้งหมูนี่เหยื่อเด้อ เบ็ด เอาเขาอีก ย่านพระเขาไปหมดเลย โอ้ย เขาย่านพระเขาเลย เขามันทั้งย่านเด้อ เออ
จอนขึ้นที่เขียนเสือ
ผมสมเฮ็ดมันก็สมฮะ
อ๋อ
สมเฮ็ดแต่น่ะสมไหมอ่ะ
นี่
อืม
มาเห็นได้เนี่ยกินว่ะ
ชมแล้ว
จบมือเขาใส่ข้าวในชงเราเลย
เขาอ่านจะทำมันเนาะ
อืม
มือฮอดจนบ่ายจนค่ำหมดแล้ว
หาจะได้ของมันนี่หรือบ่
เออ
หาพระเจ้าก็กองไว้หนา อันนั้น เออมันมีพาราหนึ่ง
อืม
ไป แล้วหอดแล้วมันจะได้เขารู้
เละเบิ่งเนาะยังก็ได้
ไปเดินมา
มาเด้อมาเด้อ
เป็นอะไรวะเจ็บท้องได้ลูกเลยบ่วะ
กำลังกำลัง
กำลัง
มาเด้อมาเด้อ
หิวเด้
ฮะ
หิวเด้ได้ยังกิน
ปิ้งหมู
กินหมู
อืม เอาไหม
อย่างนั้นใช่อันน่ะ
อันน้อง
ห้ามน่ะ
ฮะ
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
ฮะ
หมดไม่คือกัน
ไปเอาไป
กินข้าวมา
เอาไป
ไปเบิ่งกันเนาะมะม่วงไป
มามา
มา
สิเอาข้าวลงสีอยู่
อืม
ฮะ
มาไหม
นี่เราบ่ขายนี่
ใคร
ห้ามของอึกึ
กูนี่อย่างเงี้ย
คุณเจ้าเราเองว่าหรือเขาอยู่บางทีนะ
สีนะ ทึกเด้
แม่ปูนิ่งบ่ฮันปูนิ่งเราขายอยู่ ยัน
เปิดสีขาวไปนะซ้าย
ยันลูกน้องเรา
เป็นลูกน้องเราจะ
ถ้าเราน่ะเราขายให้อยู่
เอาไปสั่งลูกน้อง ลูกน้องอยู่บ่สั่งให้ลูกน้อง ขายบ่
บ่ได้ลูกน้องบอกกล้าแตะ
บ่ได้ขายว่ะไว้ให้หมู่
ลูกน้องมีหน้าที่สี่
ชื่อนี่ดิจ้ะ เจ้าน่ะ
เออมาทำโทรถามเราสัก
ถามเราดู
มีทำหรือเปล่า
ฮะ
บ่โทรถาม
มีได้กองอือกืออยู่ ประมาณ10สอบเลยคันเต็มสอบ คันตักใส่สอบ คันบ่กว่าอีก
ทำมาท่านได้ใส่สอบ
บ่
บ่ได้ใช้ได้แล้วมีแต่กล่องที่พื้นนั่นแหละ
เออใส่กองเคลียร์เข้าข้างพาโลด
อืม ถ้าได้เดี๋ยวจะไปตักให้
มันก็ควันเขา
จักโลบ่ฮอด30โลบ่
บ่ฮอดก็
เท่าใด
เท้าหา
7 28 นี่แหละ
คุณเมื่อละ
น้ำข่อยไว้เมื่ออื่นสิเอาข่าวลงสีว่ะ
มื้อนี้ได้มันสิดับ
อื้อหือ
เออมือพุ่นละมือมันสิดับอ่ะ เขาบริกินให้งัวกะ
เขายังมาเบิดอะไรกันบ่ได้กินทันเดียวไปเกือบจะเป็ด
สิให้กินอีกซะก่อน งัวมันจ่อยอะ
ใครดอกถือเละ
ใครถึงเลขดูเนาะ
เด็กเออพูดเบิดแล้วนะ
เออครับ
ไงเอาจักชอบเดียวนี่
ใส่หกสอบ
สองหม่องนะบ่ ธรรมดา
ประหยัดเด้
หกสอบมันก็อยากเบิดแต่เงินละหมื่น
<laughs> พวกสามมันก็เบิดละ8,000เนาะ
เออ
<laughs>
ให้ใครโทรถามให้ดิ
ถามดิ
โทรศัพท์ไอ้นายบ่ไง
ก็สร้างได้เป็ดนะอ้อยอ้อย
อย่าพาเมื่อเด้อสิจับเป็ดมาให้เมื่อเลี้ยง
โอ้ย เมื่อมันยากมันเลย
มันคือบ่มีหมองทางว่า
โอ้ยตารางเล่าหนน่ะ
แม่ทางไก่พอดีแล้วมันไก่เหียดเบิด สุ่มหน่อยกับลุงกลมเอามืออะ
เมื่อครั้งอยู่น้องไปแล้วสื่อแยงมาเนาะ
กินข้าวก่อน
มันสิบ่ย่านแม่งขี้เสียดต่อมันตายบ่ไป
เออมันลงน้ำแม่งที่เสียบต่อมันตายได้เวทน่ะ
เห็นอยู่บ่กินนะ
แต่บ่ให้มันลงเลยเนาะ
แล้วก็เอากินนะ กินเอาเอาน้ำเอาจะออกเอาเพื่อ ลูกมันขาดออกจากถู
ได้ยังมาตลาดน่ะ
ได้มาคุงเศร้าบาท
ฮะ
ได้มาคุงเศร้าบาท
มะฮุงชุกหรือมะฮุงดิบ
หงดิบ
ก็บอกมาซื้อน้ำเฮา
20 บาทมันใส่กูจักหน่วยเราให้กูตั้งสี่หน่วย
กินนะ
ง่าย20 บาทกับ4 หน่วยก็สิให้เท่าเทิงหั่นแหละ
จำมันโปรตีนเนี่ย
ง่าย ของเฮามันของสดเด้
ว่าเขาน่ะคือบ่ห้ามโทรศัพท์วะ
เราอยู่ไส
เพื่อนเราน่ะอยู่นอกพุ่นเพื่อนเราน่ะยันมีตั้งแต่อันลูกน้องแล้วสีขาวน่ะ
ก็ได้สูตรมาให้อีแฮมสองสูตร
เราบ่ห้ามจับ นอนลืมตื่นบ่
แม่มันอยู่ทุ่งใช้น้ำบ่
เราไปเรามีหมูอยู่จ้ะ
นี่
แต่เก้าคือว่าให้มันเท่าอุ่นขายหา
นี่ เออแต่ก็หันปะป่องขายหันก็ปะป่องบริเขาของสีคือลูกน้องเขา อยู่น้องสีน่ะผู้น้อยหรือผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้
ใหญ่
แค่ประคองของซีเองนะจ๊ะ
สูงสูงอันไหน
เราเองบ่จักเคย
บ่แม่นคนจะจ้อยจุจ้อยน่ะของลาวคนสูงๆใหญ่ๆน่ะบ่แม่น
แต่จ้อยๆสูงๆเฮ้ย
เอาอยู่บ่
มันจะเข่าปานใดนะ
แล้วกินข้าวจะเอา
ชื่อเสียบริเลือกคน ร่างแข็ง
เราบ่ห้ามครับ
ขออนุญาตรับบริอยู่ในห้องซีขออนุญาตเราไปทางใหม่
อืม กินเราไปเลี้ยงแบะ
มันอยู่เมืองแบบ
ยายได้แบะถึกน่ะ
220 บาท220
เนาะ
เต็มสอบบ่
เต็มพอ
หยิบกินเฮ้ยน้องบ่จะเป็นแหมทว่า
ขับรถเลย
จากตัวใดตัวผู้ตัวแม่
ว่าโอ้โหคือกันแล้วเหรอจ้ะ
มันยังน้อยกับไปสิไปหู
เอาตัวใหญ่ที่เป็นสิ
ตัวใหญ่นะมือเพิ่นตกนะก็ตายมันบ่ได้เขาคอออก
คนห้ามบ่
อืม จับใส่สายยาว
แล้วกำเอาเลยแล้ว
ใส่ธงเสือดำไพ่ธงเสือดำมันหรือเนาะ
อืม
ใช่นะผมมีคนเสีย อยู่ว่าใส่บอลรถนี่บ่
ไม่
เออ
กลกกลกกลก
ใส่บอโหลดเมื่อมันกะสิได้
เขาบอกเมื่
ปิ้งมุ่นแล้ว
อเราก็ปล่อยลูก
บ่ฮอดแล้วก็ปีแข่แล้ว
เอาแต่เก่าไปเล่นน้ำตา ลักไก่แต่บอลรถไปแล้วกลกกลก
มึงเนี้ยพี่น้องเอ้ยเคยใหม่ละไก่เสือบอโหลดไปสู่ผู้สาวปี
เขาว่าอีหยังอ่ะนะไก่
เขาดูหลักไก่หลักแบะน่ะที่ยังเป็นตนาย
เคยลักจะเจอดอกเลย
นั่นก็ห้องเลยเนาะ
ยังหึง
อึดแนววะ
กำคอมันเนาะ
เอ้ย